เมียคาวลูกเนี่ยนะ daddy จะให้ผมไหว้มันด้วยไหม
หยุดนะ เลิกประชดพ่อได้แล้ว
นี่กินข้าวอ่ะ มันจะไปอิ่มอะไรไม่กินคนแก่จะได้อิ่มไปทั้งชีวิต พี่อุ๊ด ผมว่า daddy รักผู้หญิงคนนี้มากว่ะ
พี่ว่าคุณแอนก็เป็นคนดีนะครับ
daddy เรียกผมมามีอะไรครับ
วันนี้พ่อจะมีเรื่องคุยกับแกพีท
เรื่องอะไรครับ daddy
เรื่อง อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ นี่แกยังจำทางกลับบ้านได้อยู่ใช่ไหม
จริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากกลับมาหรอก daddy แต่ผมคิดขึ้นได้ว่า แม่ผมอ่ะทิ้งสมบัติไว้เยอะ แล้วผมก็จะไม่ยอมให้อีหน้าไหนอ่ะมาเอาสมบัติแม่ผมด้วย
นี่แกพูดอะไรแกให้เกียรติเมียพ่อด้วยนะ
เมียคาวลูกเนี่ยนะ daddy จะให้ผมไหว้มันด้วยไหม
หยุดนะ เลิกประชดพ่อได้แล้ว คุณอย่าสื่อสารลูกผมเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือสาลูกคุณหรอกค่ะ
นี่กินข้าวอ่ะ มันจะไปอิ่มอะไร ไม่กินคนแก่จะได้อิ่มไปทั้งชีวิต
พอแล้วคุณหนู เดี๋ยวคุณผู้ชายมาก็เป็นเรื่องกันอีก
เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรอ่ะ คุณควรไปถามคุณพ่อคุณก่อนนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณให้ดิฉันมา เขาให้เอง ดิฉันไม่เคยขอหรือเรียกร้องอะไรกับเขาเลยค่ะ ดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ ฉันคิดว่าคุณน่าจะเหนื่อย
ครับขอบคุณครับเอ่อแล้วช่วงนี้แม่คุณเป็นไงบ้าง
แม่ฉันอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
อืมงั้นถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมช่วยได้
เอ่อ ฉันไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ฉันพอจะมีเงินเหลือเก็บบ้าง
อืมไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกผมแล้วกัน
อืม ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
พี่อุ๊ด ผมว่า daddy รักผู้หญิงคนนี้มากว่ะ
คุณหนูต้องใจเย็นนะครับ พี่ว่าคุณแอนก็เป็นคนดีนะครับ เขาไม่เคยขอเงินคุณพ่อคุณหนูสักบาทเลยนะครับ
พี่อู๊ด ใครจะมารักคนแก่อย่าง daddy ผมวะ
บางครั้งอะครับ คุณแอนเขาอาจจะรักคุณพ่อคุณจริงๆก็ได้นะครับ คุณหนูลองเปิดใจดูนะครับ
เช่ Daddy เรียกผมมามีอะไรครับ
วันนี้พ่อจะมีเรื่องคุยกับแกพีท
เรื่องอะไรครับ Daddy
เรื่องแกเนี่ย จะต้องมาคุมบริษัทแทนพ่อ และเป็นประธานของบริษัทนี้และพ่อเนี่ย จะไปแต่งงานกับแอน และย้ายกันไปอยู่ต่างประเทศ
นี่ Daddy รักมันมากขนาดนี้เลยเหรอ
ความจริงนะพีท พ่อก็อยากมีเรื่องจะบอก พีทตั้งนานละ ว่าแอนเขาไม่ได้เป็นอะไรกับพ่อพ่อแค่จ้างเขามาเป็นเมีย ไม่งั้นอ่ะแกก็ไม่กลับมาหาพ่อหรอก
แล้วทำไม Daddy ต้องไปแต่งงานกับมันด้วยอะ
พ่อดันรักแอนเขาแล้วสิ พ่อเลยเรียกพีทมาคุยวันนี้ไง
ผมขอโทษครับ Daddy ผมไม่น่าเข้าใจ Daddy ผิดเลย
ไม่เป็นไรพีท ยังไงแก ก็คือลูกของพ่อ พ่อรักแกที่สุดอยู่แล้ว
อุ๊ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
แอน พี่มีเรื่องจะบอกแอนนะ พี่อยากจะบอกแอนว่า พี่แต่งงานกับแอนได้ไหม
พูดจริงหรือเปล่าคะ แต่แอนเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดานะคะ
ตั้งแต่แอนเข้ามาในชีวิตพี่เนี่ย พี่คิดว่าแอนน่ะจะดูแลพี่ไปตลอดชีวิตได้อยู่แล้ว พี่อยากให้แอนน่ะเปลี่ยนจาก เมียรับจ้างเป็นเมียของพี่จริงๆเลยนะ
ขอบคุณที่พี่มั่นใจในตัวแอนนะคะ แอนจะดูแลพี่ให้ดีที่สุดค่ะ